รีวิวเครื่องเล่นเทปและก็วิทยุนะครับ เป็นยี่ห้อ Panasonic Model RXM50 นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ใช้ไฟ 220 โวลต์บ้านเรามีสายไฟ 6 ลมแถมให้นะครับ ใช้ถ่านได้นะครับถ่านเบอร์ D 4 ก้อนนะครับ ทดสอบให้เรียบร้อยใช้งานได้ปกตินะครับ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้มีสายไฟแถมให้นะครับมาพร้อมกล่องนะครับ ตัวนี้แต่ตัวเครื่องไม่ได้ใหม่เอี่ยมนะฮะแค่มาพร้อมกล่องนะครับ เป็นสินค้าค้างสต็อกนะครับ ใช้งานเต็มระบบเริ่มต้นเสียบสายไฟเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ ใช้ ถ่านได้ใช้ถ่านได้ใช้
กระทรวง
ไฟได้นะครับหูฟังเสียงปกตินะ ระบบวิทยุเลื่อนขึ้นด้านบนนะครับ ตัวนี้จะเป็นโทน ตัวนี้จะเป็น volume นะฮะจูนขึ้นจะอยู่ฝั่งนี้
เป็นเพลงสนุกใช่ไหม
เลขขึ้นจะอยู่ตรงนี้นะครับ รับได้ถึง 108 นะครับเลยนับแต่ 92 123 Channel AM ถึง 1600 AM เลื่อนลงด้านล่างนะครับ
นี้มีความคืบหน้า เจรจาความตกลง
อะลัยฮิวะซัลลัมไม่เป็นที่อนุญาตอะลัยฮิวะซัลลัม
อันนี้ AM เลื่อนขึ้นด้านบนจะเป็น FM นะครับ
ของที่อนุญาต
เป็นที่ต้องจะให้ได้ข้อสรุปเร็ว โดยวันนี้สถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาหรือ ITD
ไปทดสอบอัดจากวิทยุลงเทปกดเพลย์บวก record นะครับ หูฟังเซลล์ปกติสถานะไฟติดครบ
กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ และผู้แทนการค้าไทยได้จัดเวทีไทยทำคิด ประเทศ และผู้แทนการค้าไทยได้จัดเวทีรับฟังความคิดเห็นจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต่อการเจรจา
เสียงดีนะฮะตัวเล็กเสียงดีเสียงแน่นนะครับ ไฟได้ทานได้นะครับ
FTA ไทย EU
มีกล่องให้นะครับ กล่องทุกรุ่นเลยนะครับ
เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนได้สะท้อนความเห็นอย่างรอบด้านเป็น
เลื่อนลงด้านล่างจะเป็นเทปนะกขวากดซ้ายขวาเต็มระบบนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ
กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ และผู้แทนการค้าไทยได้จัดเวทีไทยทำกิจ
อันนี้ที่อัดเมื่อกี้ นะครับ
ประเทศ และผู้แทนการค้าไทยได้จัดเวทีรับฟังความ
ประมาณเดี๋ยวลองฟังเสียงนะครับ
无情，遇上了你为苦。
ซ้ายก็ขวาได้เต็มระบบเลยนะฮะ
明知道我不该爱你。
อันนี้ลองเปลี่ยนม้วนนะฮะ
君の行く道は希望へと続く。空にまた日が昇る時、若者はまた歩き始める。
โอเคนะครับจบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ